วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยววัดภูพร้าวนะคะ ทุกคนอยู่ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี แล้วเราก็จะไปไหว้พระกันค่ะทุกคน มาที่นี่คือไม่พลาดนะคะ ทุกคนก็คือเราต้องไปตีฆ้องนะคะ ไปกันเลย แล้วก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบป่าไม้อากาศดีมาก ช่วงนี้ก็จะมี PM 2.5 นะคะ ทุกคนใส่แมสไปด้วยนะคะ
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม
นี่ก็คือภายนอกนะคะ ทุกคนก็มีต้นไม้เรืองแสง ถ้าใครไม่เคยมาห้ามพลาดนะคะ ทุกคนต้องมาที่นี่
แค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ ไหว ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรง นี้
ต่อไปเราก็จะไปติดลูกนิมิตนะคะ ทุกคนสายๆก็จะมีคนมาเยอะมาก นี่เราก็จะไปเที่ยวที่ต่อไปกันเลย นี่คือทางออกนะคะ ทุกคน
อยากให้เธอนะคิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ
ต่อไปก็เป็นวัดป่าโพธิญาณนะคะนั่นคือทางเข้านะคะ ทุกคนแล้วก็จะขับรถเล่นๆไปด้วย ชมวิวไปด้วย ไม่ร้อนมากนะคะ ทุกคน
โปรดจงรีบกลับมา เจ้าผู้งามคนไข้ผู้แก้มใสๆเป็นจังใด แน่บ่
ต่อไปเราก็เจอน้องลิงนะคะทุกคนแล้วว่าจะซื้อกล้วยมาให้แต่เราลืมนะคะ แล้วก็จะขี่ไป นี่เจออีกแล้ว
คำหัก
เยอะมากดูดิน้องนั่งตะเปะตะเปะเลยทุกคน
คือจังต้มไก่ใส่ซาบ
เนี่ยทุกคนมีปลาด้วยนะคะ ทุกคนสามารถให้อาหารปลาได้นะคะถุงละ20 20 ต่อไปเราก็จะไปชมวิวกันนะคะ ทุกคนอู้สวยมาก เป็นสะพานนั่งนะคะ ทุกคนเอาเท้าลงแช่น้ำได้นะคะ
ต้องการในสิ่งใดมากมาย
ปลาเยอะมาก น้ำใสด้วย ตัวใหญ่ด้วย ต่อไปเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะคะ
ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรง นี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอ คิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้
แล้วก็แวะทางกลับบ้านนะคะ ทุกคนเป็นสกายวอล์กนะคะ ทุกคนคือใกล้บ้านมากแล้วก็ วิวดีแล้วก็สวย ไปชมวิวกันเลย ฮิวใจสุดๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบบรรยากาศดีมากริมน้ำ
โปรดจงรีบกลับมา
ต่อมาเราก็เดินมาข้างล่างนะคะทุกคนมาดูดอกไม้แล้วก็มาถ่ายรูป แล้วเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนไปกันเลย
รักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอคิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่า คิดถึงฉันหรือเปล่า โปรดจงรีบกลับมา โอ้ ถ้าเธอรักฉันอยู่ ถ้าคิดถึงฉันอยู่